อ่านักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับสองนะคะ วันนี้คุณครูก็ จะมาสอนเรื่องกฎกติกา ของเทเบิลเทนนิสให้นักเรียนฟังคร่าวๆเนาะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะ อ่ากฎกติกาของเทเบิลเทนนิสเบื้องต้น
กติกาเทเบิลเทนนิสที่นักเรียนควรทราบ เพื่อที่จะได้เข้าใจในการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสได้อย่างถูกต้อง และชมการแข่งขันได้อย่างมีความรู้ ความเข้าใจ และความเพลิดเพลินยิ่งขึ้น อันดับแรก โต๊ะเทเบิลเทนนิส พื้นหน้าด้านบนของโต๊ะเรียกว่าพื้นผิวโต๊ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว เก้า ฟุต มีความกว้าง ห้า ฟุต และต้องสูงวัดจากพื้นขึ้นมาจนผิวโต๊ะ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร พื้นผิวโต๊ะอาจทำด้วยวัสดุใดๆก็ได้ แต่จะต้องมีความกระดอนสม่ำเสมอ เมื่อเอาลูกเทเบิลเทนนิสมาปล่อยลงในระยะสูง สามสิบ เซนติเมตร โดยวัดจากพื้นผิวโต๊ะ ลูกจะกระดอนขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตร พื้นผิวโต๊ะจะต้องเป็นสีเข้ม และเป็นสีด้านไม่สะท้อนแสง ขอบด้านบนของผิวโต๊ะทั้งสี่ด้าน ทาด้วยขอบสีขาว มีขนาดกว้าง สอง เซนติเมตร เส้นของพื้นผิวโต๊ะยาว สองจุดเจ็ดสี่ เมตร ทั้งสองข้างเรียกว่าเส้นข้าง เส้นของพื้นผิวโต๊ะด้านกว้าง หนึ่งจุดห้าสองห้า เมตร เรียกว่าเส้นสกัด พื้นผิวโต๊ะจะถูกแบ่งออกเป็นสองแดนเท่าๆกัน กั้นด้วยตาข่าย ซึ่งขึงตึงตั้งฉากกับพื้นผิวโต๊ะ และขนานกับเส้นสกัดโดยตลอด ส่วนประกอบของตาข่ายประกอบด้วย ตาข่ายที่แขวนและเสาตั้ง รวมไปถึงที่ยึดโต๊ะ ตาข่ายจะต้องขึงตึงและยึดด้วยเชือก ซึ่งผูกติดปลายยอดเสาสูงจากพื้นผิวโต๊ะ สิบห้าจุดสองห้า เซนติเมตร แล้วยื่นออกไปเส้นข้างของโต๊ะถึงเสาด้านละ สิบห้าจุดสองห้า เซนติเมตร ลูกเทเบิลเทนนิส ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องกลมและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องมีน้ำหนัก สองจุดเจ็ด กรัม ต้องทำด้วยเซลลูลอยด์หรือวัสดุพลาสติกอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน มีสีขาว สีเหลือง หรือสีส้ม และเป็นสีด้าน ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องเป็นยี่ห้อและชนิดที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติเท่านั้น ไม้เทเบิลเทนนิส ไม้เทเบิลเทนนิสจะมีรูปร่าง ขนาด หรือน้ำหนักอย่างไรก็ได้ แต่หน้าไม้จะต้องแบนเรียบและแข็ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความหนาของไม้ จะต้องทำด้วยไม้ธรรมชาติ
ไม้เทเบิลเทนนิสอาจจะทำขึ้นจากวัสดุชนิดอื่น ๆ อีกก็ได้ เช่น ไม้เปล่าไส้คาร์บอน หรือวัสดุพลาสติก ไม้เปล่าธรรมชาติต่างกับไม้เปล่าไส้คาร์บอนหรือวัสดุอื่นอย่างไร ไม้เปล่าไส้คาร์บอน หรือวัสดุชนิดอื่น พื้นที่ความเด้งของหน้าไม้จะกว้างกว่าไม้ธรรมชาติ ตามกติกาสากลได้กำหนดไว้ว่าไม้เทเบิลเทนนิสจะต้องผลิตจากเนื้อไม้ธรรมชาติ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถใช้วัสดุอื่นใดที่ไม่ใช่เนื้อไม้ธรรมชาติมาทดแทนได้ จึงได้มีผู้คิดค้นนำเอาวัสดุต่างๆ มาสอดแทรกไว้ในชั้นไม้ ยิ่งมีชั้นไม้หลายชั้น ก็จะให้ความเด้งกับลูกเทเบิลเทนนิสมากยิ่งขึ้น
หน้าไม้เทเบิลเทนนิสที่ใช้จะต้องมีวัสดุปิดทับ วัสดุนี้จะเป็นแผ่นยาง เมื่อปิดทับหน้าไม้รวมกับกาว จะต้องมีความหนาทั้งสิ้นไม่เกิน สอง มิลลิเมตร หน้าไม้เทเบิลเทนนิส ชั้นภายในหน้าไม้และชั้นวัสดุปิดทับต่างๆ หรือกาว จะต้องสม่ำเสมอและมีความหนาเท่ากันตลอด ด้านหนึ่งจะต้องเป็นสีแดง และอีกด้านหนึ่งจะต้องเป็นสีดำ และสีกลมกลืนกันอย่างสม่ำเสมอไม่สะท้อนแสง ลำดับในการเล่น ประเภทเดี่ยว ฝ่ายส่งได้ส่งลูกอย่างถูกต้อง ฝ่ายรับจะตีโต้กลับไป หลังจากนั้นจะผลัดกันตีโต้ ประเภทคู่ ผู้ส่งลูกของฝ่ายส่งจะส่งลูกไปยังฝ่ายรับ ฝ่ายรับจะตีโต้กลับไป คู่ของฝ่ายส่งจะตีลูกกลับไป สลับกันในการโต้ลูก ผู้เล่นหรือผู้เล่นทีมใดที่ได้ สิบเอ็ด คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนั้น แต่ถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้คะแนน สิบ คะแนนเท่ากัน จะทำการดิว และผู้เล่นฝ่ายใดที่ได้คะแนน สอง คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าที่ใช้แข่งขัน ปกติจะประกอบไปด้วยเสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้น หรือกระโปรง ถุงเท้าและรองเท้า เสื้อแข่งขัน กางเกงหรือกระโปรง สีพื้นส่วนใหญ่จะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่จะต้องเป็นสีที่แตกต่างจากลูกเทเบิลเทนนิส ในการแข่งขันประเภททีมและประเภทคู่ นักกีฬาจะต้องใส่เสื้อที่เหมือนกัน การแข่งขันระดับนานาชาติ นักกีฬาทั้งสองฝ่ายจะต้องใส่เสื้อที่แตกต่างกัน เพื่อง่ายต่อการสังเกต แต่ถ้าหากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ กรณีที่เสื้อเหมือนกัน จะทำการจับฉลาก ความปลอดภัยในการเล่นกีฬา หนึ่ง พื้นที่ตั้งโต๊ะเทเบิลเทนนิสจะต้องไม่ลื่น ไม่มีสิ่งกีดขวาง และต้องไม่มีหลุม สอง ควรแต่งกายลักษณะที่พร้อมจะเล่น สะดวกต่อการเคลื่อนไหว สาม ในการเล่นประเภทคู่ ต้องระวังการวิ่งชนกันได้ สี่ ถ้าเหงื่อออกควรเช็ดให้แห้ง โดยเฉพาะมือที่จับไม้ ห้า ควรอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นและหลังเล่น หก ระวังการเคลื่อนที่ชนโต๊ะ เจ็ด ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะอาจนำไปสู่การทำร้ายร่างกาย แปด ขณะที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยควรงดการเล่น เก้า ไม่เล่นแบบหักโหมจนเกินไป สิบ ไม่หยอกล้อเพื่อนในขณะเล่นกีฬา เพราะอาจทำให้เสียสมาธิ กีฬาเทเบิลเทนนิสไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุมากนัก เพราะไม่ใช่กีฬาปะทะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ
อ่าและก็ได้จบไปแล้วนะคะ
เราจะได้ดูมือหนึ่งของโลกลงสนามนะครับฟันเจิ้นตงจากจิ
อ่า ก็ได้จบไปแล้วสำหรับคลิปทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกฎกติกาเนาะสำหรับ กีฬาเทเบิลเทนนิสเบื้องต้นอ่าเดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งแต่คุณครูขอฝากการบ้านไว้กับนักเรียนนะคะให้นักเรียนนะห้าม ห้ามนะนักเรียนนะห้ามทิ้งนะคะนักเรียนจะต้องฝึกฝนการตีลูกเทเบิลเทนนิสของเราเนี่ยหรือว่าตีลูกปิงปองกับไม้ของเราเนี่ยทุกวันฝึกทุกวันนะคะนักเรียนคนไหนที่ยังทำไม่ได้ถ้านักเรียนมีความพยายามฝึกทุกวันนักเรียนก็จะทำได้และเก่งขึ้นส่วนนักเรียนคนไหนที่เก่งอยู่แล้วนะนักเรียนคนไหนที่เก่งอยู่แล้วถ้านักเรียนฝึกทุกวันเนี่ยนักเรียนก็จะเก่งเก่งเก่งขึ้นไปอีกเนาะ อ่ะงั้นครูขอฝากการบ้านให้นักเรียนไปฝึกตีลูกปิงปอง หนึ่งพัน ลูกล่วงแล้วนับต่อในด้านของการตีแบบโฟร์แฮนด์คือด้านแดงเนาะอ่ะให้ตีโฟร์แฮนด์สีด้านแดงนะคะ หนึ่งพัน ลูกล่วงแล้วนับต่อโอเค เพราะฉะนั้นคุณครูขอจบการสอนออนไลน์เป็นคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะนักเรียน